สวัสดีครับ มาดูลักษณะการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์บ้าง โปรเจกไทล์ก็คือการเคลื่อนที่วิถีโค้งนะครับ ตัวอย่างเช่นการเล่นบาสเตะบอลโค้งแบบนี้ หรือยิงปืนรถถังอะไรก็ตามนะครับ มันจะโค้งเพราะว่าความเร่งโน้มถ่วงของโลกทำให้ตกลงมา นั้นเราพิจารณาอะไรบ้างก็จะมีมุมมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ มีระยะทางที่ไปไกลที่สุดก็คือ s ห้อย x ในแนวนอน ระยะทางที่ขึ้นได้สูงสุด หรือในทางสูงก็คือ s ห้อย y นะครับ มีความเร็วต้น u มีความเร็ว v นะครับ ส่วนความเร่งก็จะขึ้นกับแรงโน้มถ่วงของโลก เราสามารถแตกมาเป็น 2 แนวคือแนวแกน x กับแนวแกน y นะครับ วิธีพิจารณาก็คือว่า ดูรูปก่อนแล้วกัน เมื่อยิงวัตถุขึ้นด้วยความเร็วต้น u นะครับ โดยทำมุมเซตาจะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปถึงจุดสูงสุดแล้วย้อยตกลงมา ฉะนั้นถ้าเราคิดแค่ครึ่งเดียวนะครับ ขาขึ้นกับขาลงตรงนี้จะเท่ากัน เช่นกินเวลาไป 2 วินาที ขาลงก็กินเวลา 2 วินาทีนะครับ ระยะทางที่ขึ้นสูงสุดตรงนี้เราก็คิดขาครึ่งหนึ่งแล้วก็คิดที่ v เป็น0นะครับ ตอนขาขึ้น g หรือความเร่งเนี่ยจะเป็นลบ10ประมาณนะครับ ส่วนขาลงก็ a เป็นบวกขึ้นลบลงเป็นบวก มุมที่ทำแล้วสามารถที่จะไปได้ไกลที่สุดคือมุม 45 องศานะครับ เพราะถ้าลองมุมอื่นเนี่ยเช่น ถ้ามุม 30 องศามันก็จะไปแค่เนี้ย มุม 30 องศาจะไปไกลเท่ากับมุม 60 องศาเพราะอะไร เพราะบวกกันแล้วได้ 90 องศาครับ ก็ 60 องศาเนี่ยมันก็จะตกที่เดียวกัน นะครับ นี้เราจะมาพิจารณาทั้งแนวราบและแนวนอนโดยมาดูวิธีคิดกัน ลักษณะการเคลื่อนที่ของโปรเจกไทล์นะครับ ความเร็วในแนวแกนดิ่งนี้จะเท่ากันนะครับ ก็คือ vy ที่จุดใดๆเท่ากันหมดเลย เท่ากับ vy 1 เท่ากับ vy 2 นะครับ เท่ากับ uy ด้วย นะ แต่ถ้าความเร็วในแนวแกนราบนะครับ มันจะไม่เท่ากัน อย่างเช่น ux 1 ก็จะไม่เท่ากับ ux 2 นะครับ มันอาจจะยาวขึ้นสั้นลงแล้วแต่ นะ ก็ไม่เท่ากับ vy ด้วย vx ด้วยนะครับ แนวนอนไม่เท่ากัน แต่แนวตั้งเท่ากัน วิธีการคำนวณเราจะไม่ใช้สูตรนะครับ แต่เราจะใช้รูปภาพเป็นรูปของ การกราฟการเคลื่อนที่นะครับ ระหว่างความเร็วกับเวลาแทน ลองดูรูปนี้นะครับ ก็คือว่า วัตถุ โยนขึ้น ขว้างขึ้นด้วยความเร็วต้น u ครับ u ทำมุมเซตาตรงนี้นะครับ มุมเซตา มันจะขึ้นไปได้สูงสุดเป็นระยะทาง sy แล้วก็ไปได้ไกลที่สุดเป็นระยะทาง sx แล้วก็ตกลงมาด้วยความเร็วเท่ากับความเร็วต้น นะครับทำมุมเท่ากัน เซตาเท่ากัน เวลาเราจะพิจารณาแก้ปัญหานะครับ เราก็จะมาตีเป็นกราฟการเคลื่อนที่ vt ในแนวราบเนี่ยนะครับ ความเร็วต้นให้เป็น u ครับ ความเร็วต้นก็สามารถแตกแรง ออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมครับทะแยงนี้ก็คือเส้น ทะแยงมุมนั่นเอง ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยม อันนี้เป็นมุมอะไรก็ตามอัตราส่วนมุมก็จะทำให้เรารู้ด้านตั้งด้านนอนเองนะครับ ทีนี้เราก็ นะแล้วมันก็จะวิ่งไปนะครับในแนว อันนี้คือในแนวแกนนอนแนวแกนนอนเวลา t ครับก็จะได้แบบนี้คือ sx ส่วนในแนวแกนตั้ง ในแนวแกนตั้งนะครับ ก็จะมานี้ครับปึ๊บอันนี้ถึงจุดสูงสุดนะครับพื้นที่นี้คือ sy แล้วตอนขาลงนะครับขาลง sy ก็เท่ากันตรงนี้ นะ อันนี้คือเขียนในรูป3มิติถ้าให้ดูง่ายเดี๋ยวเขียนใหม่ นะครับU เขียนในนี้ละกันเฉียงๆเนี่ย ให้เป็นสี่เหลี่ยมนี้ครับ แล้วเราก็ตีมาเนี้ย อันนี้คือ sx ระยะทางแกนราบ อันนี้คือ ล่างมานี้เลยครับ พื้นที่นี่คือ sy ครับ ระยะทางที่ขึ้นไปได้สูงสุด ส่วนเส้นตั้งนี้ก็คือ uy ส่วนเส้นนอนนี่คือ ux นะครับ ux นี่คือเวลาขาขึ้นนี่เวลาขาลงถ้าจะหาทั้งสองขาก็บวกกัน เดี๋ยวไปดูวิธีทำเลยก็จะเข้าใจ ข้อนี้เอามาจากหนังสือสสวทนะครับเขาบอกว่าขว้างวัตถุออกไปด้วยความเร็วต้น10 เมตรต่อวินาทีทำมุม53กับแนวระดับจงหาว่าจะขึ้นไปได้สูงสุดเท่าไหร่ก็คือหา sy นั่นเองนะครับในแนวตั้งและไปได้ไกลเท่าไหร่ในแนวระดับคือหา sx นะครับ sx ทำมุม53ความเร็วต้น u นะครับก็จะมุมเฉียงๆ53วาดรูปก่อนเลยครับนึกรูปภาพออกเนาะ ก็คือ ความเร็วต้น10 เมตรต่อวินาทีนะครับทำมุม53อันนี้53เพราะว่ามันต้องมากกว่า15องศามันก็เลยเป็นมุมที่จะชันๆหน่อยนะฮะเพราะมุมฉากคือ90แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการแตกเป็นสี่เหลี่ยม พอแตกเป็นสี่เหลี่ยมแล้วเห็นไหมครับ แนวนอนมันจะสั้นเส้นนอนสั้นนะครับเส้นตั้งก็จะ ยาวกว่า นั้นอัตราส่วนเนี่ยของมุม53เนี่ย เราก็ จำไว้เลยครับมันมีแค่ไม่กี่มุมหรอก มุมของ เส้นทแยงถ้าเป็น1ส่วนนะครับเส้นนอนก็จะเป็น0 จุด มี 0.6 กับ 0.8 นี่ 0.6 นะครับส่วนเส้น ตั้งก็ 0.8 ทีนี้ก็เอา นะฮะ เอา10เนี่ยคือเส้นนี้10นะ ถ้าเราอยากได้รู้เนี่ยก็เอา10ไปคูณนี้นะครับ แล้วถ้าแนวตั้งจริงๆก็เอา10ไปคูณ 0.8 ทีนี้10คูณ 0.6 ก็ได้60ใส่จุด1ตัวก็เป็น6อันนี้ยาว6 10คูณ 0.8 ก็ได้80ใส่จุด1ตัวก็ยาว8ครับ นะ6 8ทีนี้เรามาเขียนใหม่ก็ได้ ตรงนี้นะครับปึ๊บ10ตรงนี้6ตรงนี้8เราก็ เขียนมาในแนวแกนราบแบบนี้แกนราบก็เขียนให้มันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแต่มันเป็นภาพซ้อนมองไปตรงนี้6นะเส้นยาวนี่6ทีนี้เราก็หาตัว ในแนวดิ่งนะครับตั้งมานี้ครึ่งหนึ่งแล้วก็มาอีก เราหาแนวดิ่งก่อนแนวดิ่งตรงนี้ความเร่งขึ้นลบลงเป็นบวกตอนขึ้นเนี่ยเป็นลบ10นะครับ พอลบ10 8คูณกับ ไม่ครับก็คือว่าเส้นกราฟมันลงแล้วเราก็ใช้ค่าบวกไปเลย ตั้ง18หารเฉียง10ก็จะได้เวลาตรงนี้ 0.8 ครับ เวลาขาขึ้น 0.8 นะครับนี่คือกฎของความชันนะฮะ8หาร10ขาลงก็ต้อง 0.8 ฉะนั้นเวลาทั้งหมดนะครับซิกมา t ก็เท่ากับ 0.8 บวก 0.8 เท่ากับ 1.6 วินาทีนั่นเอง นี่ระยะที่ขึ้นไปสูงสุดก็คือตรงนี้ครับ SY พื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ กฎของพื้นที่ก็ตั้งคูณนอนนะครับแล้วค่อยหาร2ได้ก้อนเมฆ8คูณ8ได้64ใส่จุด1ตัว6.4 6.4 หาร2ได้ 3.2 ครับฉะนั้น S ให้ Y ขึ้นไปได้สูงสุดคือ 3.2 เมตร ทีนี้ระยะที่ไปได้ในแนวแกนราบ SX เท่าไหร่ SX ก็พื้นที่ข้างล่างนะครับข้างล่างเส้นยาวตรงนี้ 1.6 จำได้นะ ส่วนในแนว ตรงนี้ครับก็คือ 6 ที่เราหาตะกี้ ก็พื้นที่สี่เหลี่ยมครับกว้างคูณยาวเลย 1.6 คูณ 6 ฉะนั้นก็คือ 1.6 คูณ 6 ครับ6 6 3 6 ใส่6 3 6 1 เป็น 6 9 ใส่จุด1ตัว 9.6 เมตร ถูกต้อง